สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนซื้อเพชร All Star ผ่านทางร้าน Crystalbuxshop นั่นเองนะครับร้านนี้นะครับก็มี rate อยู่ที่ rate เจ็ดเนาะอืมแล้วก็ขายรับกดผลรับกดอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับเนื่องจากตอนนี้ทางแบบ ไอ ดี Box Pass หลายๆร้านอาจจะมีปัญหาอยู่นั่นเองนะครับผมอ่ะร้านนี้ก็มีผู้ติดตามหนึ่งหมื่นเลยนั่นเองนะครับผมก็เครดิตเขาคงจะเยอะน่าดูนะครับอ่ะวิธีการเติมนะครับก็ง่ายๆเดี๋ยวเราสอนเนาะแต่ก่อนจะสอนนะครับก็กดถูกใจทางร้านก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็พาดู rate ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นพวกกดผล Blox Fruits นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ rate ราคาเนาะ game pass นะครับผม อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อเพชร Anime Fighting Simulator เนาะอืมอันนี้นะครับตามนี้ อ่ะอันนี้ก็ที่เราจะมาซื้อนั่นเองนะครับก็คือกดเพชร All Star Tower Defense นะครับก็อยู่ที่ rate เจ็ดเนาะก็จะมีตั้งแต่ สิบห้า บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาเติม สองร้อยสามสิบห้า บาทก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เม็ดนั่นเองนะครับผมอ่า เดี๋ยวเราก็ดูอันต่อไปนี่ก็บริการรับฟาร์มนะครับของทางร้านเนาะก็ดูเอาเต็มที่เลยนะครับ rate ก็อยู่ขวามือนะครับผม อืม ก็มีเกือบทุก map อะเนาะเออที่มันสามารถรับฟาร์มได้เองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ทักทางร้านไปเลยดีกว่านะครับเติมไปเลยเนาะวิธีทักก็ง่ายๆนะครับผมก็ทักไปปกตินั่นแหละเออ นี่ครับ เราก็พิมพ์ไปซื้อเพชร All Star ครับ All Star อ่าส่งมาให้ทางร้านอ่าทางร้านเขาอยู่พอดีสวัสดีครับ อ่านี่โอ้โหเติมไวอ่าปลอดภัยนี่เขาก็มีนะครับ อ่านี่ครับอ่าเขาบอกบริการเพชรนี่ตรงนี้เท่าไหร่ดีครับอ่าเราก็บอกเขาไปครับ สองร้อยสามสิบห้าบาทครับ บาทครับผมอ่า เนื่องจากเมื่อกี้เขาส่งเบอร์ wallet มาให้เราแล้วเนาะนี่นี่นี่ทางนี้นะครับนี่โอนเบอร์นี้เนาะ นี่อ่ะ โอนได้เลยจ้าโอเคเดี๋ยวเราก็โอนผ่าน wallet ละกันนะครับผมมีทั้งธนาคารกสิกรบัตรทรูมันนี่ก็มีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็ ผ่าน wallet ละกันนะครับเดี๋ยวพี่โอนเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ตัดภาพมาละกันนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็โอนไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ก่อนจะส่งสลิปไปให้ทางร้านนะครับเราเปิดเพชรให้เราดูก่อนดีกว่าว่าเรามีเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อนะครับตอนนี้เรามีพันเอ่อหกพันเจ็ดร้อยแปดนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ส่งสลิปให้ทางร้านดูแล้ว ก็ให้ทางร้านเข้ามาซื้อเพชรให้เรานั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ส่งสลิปนะแล้วเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับว่า ทางร้านเป็นยังไงเนาะรูปทางร้านนะครับ รูป โอเคสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่ะนี่ ส่งไปแล้วครับตอนนี้นี่อ่ะ นี่ครับหน้าตาทางร้านรูปก็จะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้พี่ขอใส่เป็นเขาเรียกอะไรลายน้ำของพี่ละกันนะครับเห็นมีหลายๆร้านบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมีคนก๊อปรูปสลิปพี่ไปนะครับอ่ะซึ่งก็อ่ะเดี๋ยวแปะให้อย่างนี้ละกันนะครับ จะได้ไม่มีคนก๊อปเนาะโอเค นี่อันนี้ก็เติมประมาณนี้นะครับ อ่ะ อ่ะทางร้านเขาก็บอกขอชื่อตัวละครหน่อยครับอ่ะเล่นคอมกดลิงก์ได้เลยไม่ต้อง add ครับอ่า เล่นอ๋ออันนี้เขาก็จะบอกมาเล่นบนคอมหรือมือถือคอมครับ อ่าชื่อในเกมเราก็ใส่ไปนะครับแล้วเราก็กดลิงก์นะครับถ้าเราเล่นบนคอมถ้าเล่นบนมือถือก็ add ไปนะครับผมอ่าเราก็กดลิงก์นี้เลยปุ๊บแล้วก็จะเด้งไปหน้าเกม All Star นะครับแล้วเรากดนี่เข้าเกม Roblox ไปเลยนั่นเองนะครับผม ง่ายๆเนาะ อ่าเดี๋ยวรอทางเกมเด้งขึ้นมานะครับผม อ่ะมาแล้ว พอเข้ามาเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเราเหลือพันหกร้อย หกพันเจ็ดร้อยแปดเม็ดเนาะ หกพันกับหนึ่งพันอ่ะโอเคทางร้านก็มารอแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพจจะเข้าไหม ซึ่งเดี๋ยวนี้ทางเกมเขาก็แปะตัวเลขใหญ่ๆให้แล้วเนาะเออ ใครนะครับที่เวลาบั๊กเนาะก็ให้ออกเข้าเกมใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ดูว่าเพจเราขึ้นไหมเราถ่ายหลักฐานไว้ยิ่งดีครับผมเพื่ออะไรนะครับเวลาเติมทางร้านเขาแบบเกิดข้อผิดพลาดทางเกมนะเราจะได้ให้เห็นว่าเออมีหลักฐานนะครับผมไม่เห็นได้เพจเลยพี่อะไรเนี่ยเกิดบั๊กในเกมก็ต้องรอนะครับทางร้านเขาจะซื้อให้ใหม่เนาะเออนี่มาละ ทางร้านมาละเดี๋ยวดูนะว่าเราจะได้เพจ ครับนี่เป็นไงแปดร้อยยี่สิบห้าละหนึ่งรอบนะครับแล้วเหลืออีกหนึ่งรอบนั่นเอง นี่นะได้สองรอบแล้วนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง เราได้จริงนะครับผมก็อย่าลืมมาอุดหนุนทางร้าน Crystal Shop นั่นเองนะครับร้านเขาก็มาเป็นสปอนเซอร์พี่เนาะก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ มีประมาณนี้แล้วเนาะบายครับผม